อำนาจบารมีที่แท้จริงขององค์นาคาธิบดีทั้ง 9 องค์นาคาธิบดีทั้ง 9 ท่านไม่ได้เป็นใหญ่แต่เฉพาะในประเทศไทยนะ ท่านเป็นราชาแห่งนาคทั้งปวงในสากลจักรวาลนี้ ไม่ว่าพญานาคจะอยู่ดวงดาวไหน ก็คือบริวารขององค์นาคาธิบดีทั้ง 9 ทั้งสิ้น ดังนั้นเวลาที่เราเป็นลูกหลาน องค์นาคาธิบดีทั้ง 9 ไม่ต้องไประบุหรอกว่าจะเป็นพระองค์ไหน ให้เราปวารณาเป็นลูกหลานของทุกพระองค์นั่นแหละ ให้เราเคารพทุกๆพระองค์ ให้เราปฏิบัติธรรมน้อมอุทิศถวายบุญกับทุกองค์ และรวมถึงพญานาคผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่ได้รั้งตำแหน่งองค์นาคาธิบดีทั้ง 9 ด้วย เช่นพญานาคโพธิสัตว์บ้าง ราชาพญานาคผู้มีบารมีมากบ้าง เราก็จะได้กองกำลังบุญญาฤทธิ์และความเมตตาจากพญานาคทั่วทั้งจักรวาลมาช่วยเหลือเรา ใครศรัทธาอันยิ่งใหญ่ก็จะได้รับพลังงานมาก ใครมีทั้งศรัทธาและปัญญามาก ก็จะได้รับพลังงานอันสูงล้ำเข้าไปอีก นี่เป็นกฎของพลังงานและเราชาวโลกทิพย์
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ